สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางทีวีดัตมีวันนี้เป็นวันพุธที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วมาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันพุธแล้วก็วันจันทร์เนี่ยบอกได้เลยนะคะวันนี้การเงินการทองสะพัดคล่องตัวรวมถึงใครที่ชอบเสี่ยงโชคด้วยเพราะวันนี้คุณมีโอกาสรวยค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังกันสักนิดนึงดูแลตัวเองสักหน่อยนึงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันเสาร์แล้วก็วันศุกร์เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยราบรื่นแล้วก็เป็นวันที่เหมาะที่จะขยับขยายนะคะในกิจการหรือการลงทุนต่างๆด้วยส่วนในเรื่องเงินทองเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกหยิบยืมจากคนใกล้ชิดคนสนิทนี่แหละนะคะที่โอกาสค่อนข้างจะได้คืนเนี่ยค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งหรือมีความล่าช้าเกิดขึ้นสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีน้ำตาลสีครีมแล้วก็สีฟ้าเครื่องประดับนำโชคค่ะในรอบสัปดาห์นี้นะยังเป็นพลอยที่เป็นสีเขียวนะคะไม่ว่าจะเป็นมรกตหรือเป็นหยกก็ได้รวมถึงเครื่องเงินค่ะหรือทองคำก็ได้นะคะอันนี้เรียกว่าเป็นเครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้เลยทีเดียว คนไหนก็แล้วแต่ที่ตอนนี้นะคะการเงินติดขัดโชคลาภไม่มีนะให้ไปสักการะนะคะบูชาองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณกับหลวงพ่อรวยค่ะเพราะทั้งสององค์เนี้ยจะช่วยเสริมดวงการเงินแล้วก็โชคลาภได้อย่างดีเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องงานนะหรือต้องการให้งานหน้าที่การงานเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าให้ไปสักการะบูชาพระพุทธชินราชหลวงพ่อสดแล้วก็องค์พระนารายณ์ค่ะเพราะว่าทั้งสามพระองค์นี้นะจะเน้นจะช่วยจะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ คนที่เกิดในเดือนสิงหาคมค่ะหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะเน้นเรื่องของการสร้างถาวรวัตถุนะคะเช่นโบสถ์วิหารนะคะหรือการสร้างโรงพยาบาลโรงเรียนก็ได้เพราะอานิสงส์ตรงนี้ค่ะจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความหนักแน่นมีความมั่นคงมีความก้าวหน้าแล้วเรื่องของอาหารที่เราจะทำบุญใส่บาตรเลี้ยงพระก็ดีนะคะในอาหารที่ใส่บาตรขอให้มีผลไม้คือส้มนะเพราะว่าส้มเนี่ยค่ะจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้มีความราบรื่นข้อสำคัญเนี่ยจะมีแต่สิ่งมงคลเข้ามาหาเรา มาดูกันค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เนี่ยเลขที่ออกคือ ศูนย์ หนึ่ง หก แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ รอบนี้ตัวเน้นเลขหกค่ะเข้ามาในหลักหน่วยบนนะแล้วชุดจับคู่ค่ะก็เข้าสองตัวบนด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าเป็นตัวกลับนะคือหกหนึ่งนั่นเองส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ หนึ่งแปดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งแปด รอบนี้ตัวเลขที่วางไว้ให้ค่ะหลุดไป แต่พอมาถึงรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เนี่ยเลขที่ออกคือ เก้าเจ็ดหก แล้วก็ แปดสาม รอบนี้ตัวเน้นเลขแปดนะเข้ามาในหลักสิบล่างค่ะแล้วก็ยังเข้าสองตัวล่างของชุดวินด้วยนะชุดวินนะคะเลขที่วางไว้ให้นะก็ยังมีเลขแปดกับเลขสาม มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเจ็ดเลขสองเลขหกเลขเก้าเลขแปดเลขสี่เน้นไปที่เลขเจ็ดกับเลขสองชุดจับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า ศูนย์สอง หนึ่งสอง สามสอง ห้าสอง แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหกเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขสี่เลขสามเลขห้าเน้นไปที่เลขหกกับเลขหนึ่งชุดจับคู่ หกศูนย์ หกสอง หกแปด หกเก้า ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง มาถึงช่วง สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขแปดเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขสองเลขสี่เลขห้าเน้นไปที่เลขแปดกับเลขศูนย์ชุดจับคู่ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเก้า หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ อันนี้ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพุธที่ สิบ สิงหาเลยนะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นใส่บาตรหมั่นให้ทานนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นอานิสงส์อัตโนมัติให้เรามีเงินเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามานะคะแล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีและสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ